ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ถ้าคลิปของช่องนี้มีประโยชน์กับทุกท่าน ทุกการสนับสนุนมีค่ามากจริงๆ ใครอยากเป็นกำลังใจให้สามารถกดสมัครสมาชิกช่องลงทุนอะไรดีได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ ท่ามกลางเสียงที่ใครๆ ก็พูดกันเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจ แต่ตลาดหุ้นกลับวิ่งสวนทางซะอย่างนั้น มันน่าประหลาดใจมากเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันสั้นๆ ครับว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อะไรคือพลังที่ขับเคลื่อนตลาด แล้วมันมีดีลลับอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า เอาละครับ เริ่มกันที่คำถามนี้เลย ไหนใครบอกว่ามีวิกฤต เพราะข้อมูลที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้เนี่ย มันเล่าเรื่องคนละม้วนเลยครับ มาดูตัวเลขแรกกันเลยดีกว่า ดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับ ที่เป็นเหมือนตัววัดภาพรวมของบริษัทใหญ่ ๆ ห้าร้อย แห่งในอเมริกาเนี่ย บวกขึ้นไป ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ครับ เป็นภาพรวมที่ดูเป็นบวกมาก ๆ เลย แล้วพอไปดูที่กลุ่มเทคโนโลยีใน NASDAQ ร้อย โอ้โห อันนี้พุ่งแรงกว่าอีกครับ บวกไปถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์เลย นี่ก็ชัดเจนเลยนะครับว่าแรงขับเคลื่อนหลักๆ ที่ดันตลาดขึ้นมาเนี่ย ก็ยังคงมาจากหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยแหละครับ ส่วนดัชนีดาวโจนส์ก็ไม่น้อยหน้านะครับ ขยับขึ้นมา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน ก็เป็นการตอกย้ำเลยว่า เฮ้ย นี่มันเป็นการปรับตัวขึ้นของตลาดในวงกว้างจริง ๆ นะ โอเคครับ พอเราเห็นแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น คำถามต่อมาก็คือแล้วทำไมล่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึก สาม พลังขับเคลื่อนหลักๆ ที่ทำให้ตลาดมันคึกคักสวนกระแสวิกฤตกันครับ สามกำลังหลักที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็มีอย่างแรกเลย คือโมเมนตัมของ เอ ไอ กับหุ้นเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่ยังแรงดีไม่มีตก สอง. คือการกลับมาของหุ้นขนาดเล็กครับ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสัญญาณที่ดีมาก และสุดท้ายเลยก็คือพลังของนักลงทุนรายย่อย กับกองทุน quant หรือกองทุนที่ใช้คอมพิวเตอร์ช่วยตัดสินใจลงทุนนั่นแหละครับ เดี๋ยวเรามาเจาะกันทีละข้อเลย สิ่งที่น่าสนใจมากในสไลด์นี้คือคำพูดของคุณแลรี่ฟิงค์นะครับ ซี อี โอ ของ BlackRock ซึ่งเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย เขาบอกชัดๆเลยว่าไม่มีฟองสบู่ในตลาด เอ ไอ โอ้โห คำพูดนี้คำเดียวเหมือนเป็นการปลดล็อกความกังวลของนักลงทุนรายใหญ่ ๆ ไปเลยครับทำให้กล้าอัดเงินเข้ามาเพิ่มอีก และนี่คือจุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือมันไม่ใช่แค่หุ้นใหญ่ที่วิ่ง แต่ดัชนีหุ้นเล็กอย่าง Russell สองพัน เนี่ยทำสถิติสูงสุดใหม่แถมยังเอาชนะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ติดต่อกันมา สิบสี่ วันแล้วด้วย มันสะท้อนให้เห็นเลยครับว่า ตอนนี้นักลงทุนเชื่อมั่นในเศรษฐกิจภาพรวมจริง ๆ แล้วนะ เงินไม่ได้กระจุกตัวอยู่แค่ในหุ้น tech ไม่กี่ตัวอีกต่อไปแล้ว แล้วจะมองข้ามพลังของนักลงทุนรายย่อยไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะแค่ในสัปดาห์เดียวเนี่ย มีเงินจากรายย่อยอัดฉีดเข้ามาในตลาดหุ้นมากถึง หนึ่งจุดสองเก้า หมื่นล้านดอลลาร์ เป็นพลังขับเคลื่อนที่มหาศาลจริง ๆ ครับ มาครับ ทีนี้เรามาดูภาพใหญ่ของเศรษฐกิจสหรัฐกันบ้าง ซึ่งมันมีความขัดแย้งที่น่าสนใจมากๆซ่อนอยู่ คือมันดูแข็งแรง แต่ในขณะเดียวกันมันก็เปราะบางมากๆเหมือนกันครับ สไลด์นี้โชว์ความขัดแย้งที่ว่าได้ชัดเจนมากเลยครับ คือด้านหนึ่งเนี่ย จี ดี พี ไตรมาส สาม โตตั้ง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เร็วที่สุดในรอบ สอง ปีเลย แต่ในเวลาเดียวกัน อัตราการออมกลับลดลงเหลือแค่ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งต่ำที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เลย มันบอกอะไรเราครับ มันบอกว่าการเติบโตที่เห็นเนี่ยไม่ได้มาจากรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะ แต่มาจากการที่คนยอมทุบกระปุกออมสิน ควักเงินเก็บออกมาใช้จ่ายกัน ซึ่งในระยะยาวแล้วเนี่ยเป็นสัญญาณที่น่ากังวลเหมือนกันครับ จากข้อมูลแบบนี้แหละครับทำให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดมองเศรษฐกิจตอนนี้ว่าเป็นแบบ stronger not hotter คือแข็งแกร่งขึ้น แต่ยังไม่ถึงกับร้อนแรงเกินไป พูดง่ายๆก็คือเฟดยังไม่เห็นความจำเป็นเร่งด่วนที่จะต้องรีบลดดอกเบี้ยนั่นเองครับ เอาละครับ นอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้ว มันยังมีอีกตัวแปรสำคัญมากๆ เลยที่ทำให้ตลาดโล่งใจกันทั่วหน้า นั่นก็คือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ โดยเฉพาะเบื้องหลังดีลใหญ่เรื่องกรีนแลนด์ที่มันเข้ามาปลดล็อกความกังวลของตลาดไปได้อย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว ดีลนี้มันคือการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ที่ชัดเจนมากๆเลยครับ ฝั่งอเมริกาเนี่ยได้สิทธิ์เข้าถึงพื้นที่ยุทธศาสตร์ในกรีนแลนด์แบบเต็มๆเลย ทั้งการตั้งฐานทัพ ขีปนาวุธ หรือแม้แต่สัมปทานเหมืองแร่เพื่อการค้าจีน ส่วนยุโรปได้อะไรตอบแทน ก็คือรอดพ้นจากสงครามการค้าครั้งใหญ่ไงครับ เพราะทรัมป์ยอมถอนคำขู่เรื่องภาษีออกไป และนี่คือคำพูดของโดนัลด์ทรัมป์เลยนะครับ ที่บอกว่าเราได้ทุกอย่างที่เราต้องการ โดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท ก็เป็นการตอกย้ำชัยชนะในมุมมองของสหรัฐจากดีลนี้ไปเต็มๆเลยครับ และผลกระทบมันเกิดขึ้นทันทีเลยครับ เรื่องมันพลิกเร็วมาก จากวันพุธที่สภายุโรปเพิ่งจะระงับข้อตกลงการค้ากับสหรัฐไป พอวันพฤหัสทรัมป์ยกเลิกคำขู่เรื่องภาษีปุ๊บ วันศุกร์เท่านั้นแหละครับ ประธานสภายุโรปก็ประกาศเดินหน้าข้อตกลงต่อทันทีเลยพลิกสถานการณ์กันแบบข้ามคืนจริง ๆ พอภาพใหญ่ทั้งเศรษฐกิจและภูมิรัฐศาสตร์มันเริ่มชัดเจนขึ้น มันก็ส่งผลโดยตรงมาถึงการตัดสินใจของบริษัทใหญ่ ๆ เลยครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าบรรดายักษ์ใหญ่แต่ละเจ้าเนี่ยเขากำลังวางเกมธุรกิจที่จะเปลี่ยนอนาคตกันยังไงบ้าง เริ่มกันที่อาณาจักรของอีลอน มัสก์เลย เขามีแผนใหญ่ สอง อย่างคือ หนึ่ง. เทสลาเตรียมขายหุ่นยนต์ Optimus ภายในสิ้นปีหน้า ซึ่งอาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าอุตสาหกรรมแรงงานไปตลอดกาลเลยก็ได้ สอง. SpaceX ก็กำลังเตรียมตัวทำ IPO ที่อาจจะใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจะอัดฉีดเงินทุนมหาศาลเข้าสู่อุตสาหกรรมอวกาศเลยทีเดียว ส่วนในสงครามสตรีมมิ่งก็กำลังเดือดเลยครับ Netflix มีแผนจะทุ่มเงินกว่า แปดจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์ เพื่อเข้าซื้อกิจการของ Warner Bros. Discovery โอ้โห ถ้าดีลนี้สำเร็จขึ้นมานะ มันจะเป็นการควบรวมครั้งประวัติศาสตร์ ที่สร้างยักษ์ใหญ่ในวงการบันเทิงขึ้นมาใหม่เลยครับ ดีลนี้ใหญ่มากจนวุฒิสภาสหรัฐต้องลงมาจับตาดูเลย สมรภูมิชิป เอ ไอ ก็ร้อนแรงไม่แพ้กันครับ ในขณะที่สหรัฐพยายามกีดกันจีนอยู่นะอาลีบาบาก็สวนกลับด้วยการเตรียมนำธุรกิจผลิตชิปของตัวเอง เข้าตลาดหุ้นเพื่อระดมทุนไปสู้กับ NVIDIA โดยตรงเลย นี่มันคือการประกาศสงครามในสมรภูมิที่สำคัญที่สุดแห่งอนาคตชัดๆ เลยครับ และนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างที่ชัดเจนมากของเทรนด์ที่เรียกว่า reshoring หรือการย้ายฐานการผลิตกลับประเทศนั่นเองครับ General Motors ตัดสินใจย้ายการผลิตรถ เอส ยู วี รุ่นหนึ่งจากจีนกลับมาที่แคนซัสในสหรัฐเลย เพื่อเลี่ยงปัญหาความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ และความไม่แน่นอนของ supply chain นั่นเองครับ นอกจากนี้ก็ยังมีความเคลื่อนไหวอื่น ๆ ที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple ที่เริ่มส่งสัญญาณเรื่องการเปลี่ยนตัวผู้นำคนต่อไป Moderna ที่ต้องหยุดการทดลองวัคซีนใหม่ หุ้น จี อี ที่ร่วงลงเพราะความกังวลเรื่องอนาคต ไปจนถึง Target ที่ต้องดึงผู้บริหารใหม่มากู้วิกฤตยอดขาย จะเห็นได้เลยครับว่าแม้ภาพรวมตลาดจะดี แต่ในระดับบริษัทแต่ละแห่งเนี่ยก็ยังมีความท้าทายเฉพาะตัวของมันอยู่ ถ้าให้สรุปภาพรวมในวันนี้ก็คือ ตลาดหุ้นกำลังมองโลกในแง่ดีมากๆครับ ตอบรับข่าวดีอย่างเต็มที่ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ยังมีความเสี่ยงที่เป็นเหมือนคลื่นใต้น้ำซ่อนอยู่ ทั้งความเปราะบางของเศรษฐกิจ และภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังไม่แน่นอนคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ แล้วอะไรล่ะ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนเกมนี้ก่อนกัน
สรุปภาพรวมวันนี้นะคะ ต้องบอกว่าถ้าใครตื่นมาพร้อมความคิดว่าโลกกำลังจะพัง ตลาดกำลังจะพินาศ ก็อาจต้องขอ refresh อารมณ์กันใหม่เล็กน้อยนะคะ เพราะตลาดเขาไม่ได้อินกับดราม่าเท่าเราเลยค่ะ
ใช่ครับ ตลาดนี่นิ่งกว่าจิตใจคนอ่านพาดหัวข่าวอีกนะครับ ข่าวแรงแค่ไหนไม่รู้ แต่กราฟเขียวขึ้นเอาๆแบบไม่เกรงใจใคร เหมือนตลาดจะบอกว่า เออ วิกฤตก็วิกฤตไปสิ ฉันขอขึ้นก่อนนะ อะไรประมาณนั้นเลยครับ
ฝั่งหุ้นใหญ่ เอ ไอ ก็ยังไม่แผ่ว หุ้นเล็กก็พังงาดขึ้นมาท้าชน แบบนี้มันสะท้อนชัดเลยนะคะ ว่าเงินมันไม่ได้กลัวอย่างที่ปากเราพูดกัน ตลาดเขากำลังเชื่อว่าเศรษฐกิจยังไปต่อได้ แม้จะไม่ถึงขั้นสวยหรู แต่ก็ไม่ได้พังทลายอย่างที่หลายคนกลัวค่ะ
แต่ก็อย่าเพิ่งเคลิ้มกันเกินไปนะครับ เพราะฝั่งเศรษฐกิจจริง ๆ อย่างเรื่องดอกเบี้ย เงินออมคนอเมริกันหรือเงินเฟ้อ มันก็ยังมีจุดเปราะบางซ่อนอยู่ เหมือนคนที่ดูแข็งแรง แต่จริง ๆ แอบอดนอนมาหลายคืนอะไรแบบนั้นเลยครับ
ส่วนดราม่าการเมืองโลก โดยเฉพาะเรื่องกรีนแลนด์ บอกเลยว่าจบแบบเหนือความคาดหมายมากค่ะ ไม่มีใครได้เกาะ แต่บางประเทศได้สิทธิ์แบบครบเซต ตลาดก็เลยโล่งใจ หายใจคล่องขึ้นทันที
ใช่ครับ พอตลาดโล่ง ดัชนีความกลัวก็ถอยหลังกรูด เหมือนนักลงทุนบอกว่า โอเค ยังไม่ต้องวิ่งหนี ขอใส่เงินต่ออีกหน่อย ซึ่งทั้งหมดนี้มันทำให้ภาพรวมวันนี้ออกมาเป็นคำเดียวเลยคือ คึกครับ
แต่ขอย้ำกันตรงนี้ชัดๆนะคะ คลิปนี้เป็นการเล่า วิเคราะห์ และคุยกันตามข้อมูลข่าวสาร ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะคะ ใครจะซื้อ จะขาย จะถือ ต้องไปตัดสินใจเองตามสไตล์ ตามพอร์ต และตามระดับความเสี่ยงของตัวเองเลยค่ะ
ถูกต้องครับ ดูคลิปแล้วอย่าเพิ่งวางเงินตามอารมณ์ ดูให้จบ คิดให้ครบ แล้วค่อยตัดสินใจนะครับ ตลาดเขาเปิดทุกวัน แต่เงินในพอร์ตเราไม่ได้งอกใหม่ทุกเช้านะครับ
และถ้าใครชอบการสรุปข่าวการเงินแบบเข้าใจง่าย มีทั้งสาระและแอบเหน็บเบาๆแบบนี้นะคะ
ฝากกดติดตามช่องลงทุนอะไรดีไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เพราะโลกการเงินเปลี่ยนทุกวัน แต่เราจะพยายามเล่าให้ฟังแบบไม่เครียดเกินไปครับ
วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ดูแลพอร์ต ดูแลใจ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับผม